และตอนนี้ผลเข้ารอบสิบคนสุดท้ายอยู่ในมือของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมหรือยังคุณบรเอส
พร้อมแล้วครับ
สาวงามทุกหมายเลขพร้อมนะคะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านพร้อมเริ่มจาก
และหมายเลขแรกที่ผ่านเข้ารอบสิบคนสุดท้ายขอแสดงความยินดีกับหมายเลข
ยังไงอีกคะ ยังคงเหนียวแน่นนะคะ
ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข หมายเลขหนึ่งครับ
สิริชินณชาประยูรสิริค่ะขอแสดงความยินดีกับเธอด้วยนะคะ
ถัดไปครับขอแสดงความยินดีกับหมายเลข หมายเลขสิบสี่ครับ
เฟิร์น ปภัสราภรณ์ สุโขรัมย์ค่ะ
ถัดไปครับขอแสดงความยินดีกับหมายเลข หมายเลขแปดครับ
ฟ้าอ่อนอนงหงคำค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ตื่นเต้นทุกขณะนะคะและก็นี่คือ
แขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับสำหรับหมายเลขถัดไปครับขอแสดงความยินดีกับหมายเลข
ยังคงเหลือค่ะ ค่ะ
หมายเลขสิบเอ็ดครับ
ปอนปัน ณัฐนิชาจอมคำสิงค่ะ
วินาทีลุ้นระทึกนะครับ
ค่ะ ยังคงตื่นเต้นทุกขณะนะคะ ยังคงเหลือสาวงามที่จะต้องเดินหน้าอีกหลายท่านเลยทีเดียวค่ะไปกันต่อกันคุณบรเอสค่ะ
สำหรับหมายเลขถัดไปครับขอแสดงความยินดีกับหมายเลข
หมายเลข หมายเลข
หมายเลขเก้าครับ
จัดให้ค่ะหมายรันพัชชาอินทรพาณิชย์ค่ะ เดินทางมาครึ่งทางแล้วนะคะยังจะต้องไปต่อค่ะคุณมดเอสค่ะ
เอาละครับ หายใจเข้าลึกๆครับเราไปต่อ หมายเลขถัดไปครับที่จะได้ผ่านเข้ารอบขอแสดงความยินดีกับหมายเลข
ค่ะ ยังไงนะคะ
หมายเลขสิบสามครับ
พลอยพลอยชมพูชาสังค่ะ
เอาละครับ ไปกันต่อที่หมายเลขถัดไปครับ
ค่ะ ค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข
อะไรนะคะ กองเชียร์สนั่นฮอเลยค่ะ
คงฝืนประชามติไม่ได้ใช่ไหมฮะ
ไม่ได้ต้องจัดแล้วค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับหมายเลขห้าครับ
กวางตุ้งอภิญญากันสาค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
อีกสามที่เท่านั้นครับ
ใช่ค่ะ
และสาวงามที่คว้าตำแหน่งในการเข้าไปสู่รอบ สิบ คนสุดท้ายท่านถัดไปขอแสดงความยินดีกับหมายเลข
หมายเลขยังไงนะคะกองเชียร์ โอ้โห ข้างหลังกระโดดเลยทีเดียว
หมายเลขสามครับ
เต้าหู้พัฒนิดาสืบเมืองซ้าย ยังคงเหลืออีกไม่กี่ที่เท่านั้นเองค่ะ
ครับผม Last but not least และผู้ที่สามารถเข้ารอบคนถัดไปครับ ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข
หมายเลขอะไรคะ หมายเลขอะไรคะ
หมายเลขสี่ครับ
การ์ตูนชัญญาสาวิสิทธิ์ค่ะ สุดยอดเลยค่ะคุณผู้ชมคะท่านที่อยู่ทางบ้านอยากให้เห็นบรรยากาศภายในฮอลล์มากนะคะ ตอนนี้เดือดที่สุดเดือดที่สุด คุณพระเอสและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านคะเหลือเพียงแค่หนึ่งที่เท่านั้นที่จะผ่านเข้ารอบ สิบ คนสุดท้ายจะเป็นอย่างที่คุณคิดไว้ในใจหรือไม่
Oh, so, and last but not least, we can make it to top ten finalists. We still have lots of ladies here. Unfortunately, we only have like one place left. Let's see which one can make her dream become true. และหมายเลขสุดท้ายที่สามารถผ่านเข้ารอบ สิบ คนสุดท้ายครับ ขอแสดงความยินดีกับหมายเล
ยังไงคะ
ข
ยังไงคะ
หมายเลข สิบ ครับ
ฝาประกายฟ้าสุริยพันธ์ค่ะ
Alright, this is your top ten finalist.
และปรบมือดังๆให้กับอีกสามท่านนะคะ เป็นกำลังใจให้เหล่าสาวงามทุกทุกท่านที่วันนี้เดินทางมาจนถึงในรอบ สิบ คนสุดท้ายและทุกท่านที่ยังคงเหลือยิ่งใหญ่และตื่นเต้นเป็นอย่างมากค่ะคุณบรเอ็กซ์คะตอนนี้ถูกใจคุณคุณหรือไม่ต้องติดตามกันต่อไปค่ะ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านคะปรบมือดังๆให้กับ สิบ คนสุดท้ายของสาวงามผู้เข้าประกวดทุกๆหมายเลขค่ะ
Unbelievable, we have come so far, and this is our top ten finalists left in the race. But unfortunately, there will be only one will become M U T Khon Kaen. So It is now time for brain to brain. As all we know, to be Miss Universe Thailand Khon Kaen twenty twenty-three is not just about the beauty, but it's also the brain. Now it's time that beauty and brain will go head to head, and each these ladies will be given only sixty seconds in order to answer the question from the keywords. เอาละครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับไม่รอช้า
ค่ะ
เราจะเข้าสู่รอบตอบคำถามด้วย keyword กันเลยครับ
ค่ะ
ทุกๆท่านนะครับ ทุกหมายเลขมีเวลาคนละ หกสิบ วินาทีเท่านั้น
ค่ะ
เมื่อครบกำหนดสัญญาณไมค์จะดับลง เราจะเรียงลำดับการตอบคำถามจากหมายเลขน้อยไปหามากครับ หากพร้อมแล้วขอเชิญท่านแรกครับ
ขอเชิญค่ะ
ซอง keyword หมายเลขหนึ่งนะครับ
Keyword ที่เธอได้รับนั้น ชนชั้นทางสังคม เชิญค่ะ
ปัจจุบันนะคะต้องยอมรับว่าชนชั้นนางทางสังคมเนี่ยมีอยู่ในหลากหลายประเทศเลยค่ะ แต่ไม่ว่าจะอยู่ในชนชั้นไหน เราพร้อมที่จะต้องอาศัยกันและกันค่ะ ไม่ว่าจะผู้น้อยหรือผู้ต่ำก็ต้องช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ให้เกียรติกันซึ่งกันและกัน และนี่แหละค่ะคือชนชั้นทางสังคมที่อยู่ร่วมกันได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ และนี่คือทัศนคติของเธอครับสำหรับหมายเลขหนึ่ง
ว้าว ค่ะ เชิญหมายเลขถัดมาได้เลยค่ะ
เชิญครับหมายเลขสามและสองคำถามที่เธอเลือกครับ หมายเลขสองครับ
Keyword ที่คุณได้รับนั่นก็คือ ผู้นำเชิญค่ะ
ค่ะเต้าหู้คิดว่าผู้นำเริ่มต้นที่ตัวเราค่ะ เราทำดีเราประพฤติดีเราก็จะมีผู้ตามค่ะ ขอบคุณค่ะ
ว้าว
กระชับได้ใจความนะครับ ขอบคุณมากครับ เชิญหมายเลขถัดไปครับหมายเลขสี่
ขอเชิญค่ะ
และซองคำถามที่เธอเลือกคือซองคำถามหมายเลขแปดครับ
Keyword ที่คุณได้รับนั่นก็คือ มหานครขอนแก่นเชิญค่ะ
มหานครขอนแก่นนะคะ นับว่าเป็นศูนย์กลางของหลาย ๆ เรื่องเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจ การศึกษา การคมนาคม เรามีสนามบินขนาดใหญ่ เรามีบขส เรามีมหาวิทยาลัยที่ให้การศึกษาที่นับได้ว่าเป็นชั้นนำของประเทศไทย และเมืองของเรานะคะยังเป็น Smart City ที่ได้รับความร่วมมือจากประชาชนในจังหวัดขอนแก่นที่รักบ้านเกิดด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
และนี่คือคำตอบของเธอครับหมายเลขสี่สุดยอดครับคำตอบไปที่หมายเลขห้าครับผมและซองคำถามที่เธอเลือกครับ หมายเลขสามครับ
จะเป็นอย่างไรบ้างนั้น ไป ต่อค่ะ Keyword ที่คุณได้รับนั่นก็คือ คนรุ่นใหม่เชิญค่ะ
ค่ะกวางตุ้งเป็นคนรุ่นใหม่จิวอ่า Gen Z อ่า Gen Y นะคะ กวางตุ้งเป็นคนรุ่นใหม่ที่มีการ ขออภัยค่ะ กวางตุ้งเป็นคนรุ่นใหม่ Gen Y ค่ะ ที่เติบโตมาพร้อมกับเทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตนะคะ กวางตุ้งยังเป็นคนรุ่นใหม่ที่รักในความเป็นไทยนะคะ กวางตุ้งยังอยากจะบอกทุกคนนะคะ ว่าคนรุ่นใหม่ของเรานะคะหันมาสวมใส่ผ้าไทยอย่างจังหวัดขอนแก่นของเรานะคะ มีผ้าไหมมัดหมี่นะคะ กวางตุ้งก็จะเอาการเป็นคนรุ่นใหม่นี้ละค่ะ ไปบอกและไปแสดงอยู่ไปบอกคนบนเวที Miss Universe Thailand นะคะ ดังสโลแกนที่ว่าผ้าไหมมัดหมี่ ผ้าไหมไทยสู่คนรุ่นใหม่สู่แฟชั่นโลกค่ะ ขอบคุณค่ะ
ยังคงต้องว้าวกันต่อนะคะ ขอเชิญค่ะ
เชิญหมายเลขแปดครับ
ตื่นเต้นมากนะคะ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านคะ
ครับผมและซองคำถามที่เธอเลือกคือหมายเลขสิบครับ
ค่ะ Keyword ที่คุณได้รับ นั่นก็คือ
Low carbon low carbon
สำหรับ low carbon นะคะ ฟ้าคิดว่า ต้องเริ่มจากทุกคนค่ะที่ช่วยกันดูแลแล้วก็ใส่ใจธรรมชาติ ไม่ให้เกิดภาวะทางธรรมชาติค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
เชิญหมายเลขถัดมาได้เลยค่ะ
และสำหรับคำถามที่เธอเลือกครับหมายเลขสี่
ค่ะ Keyword ที่คุณได้รับนั่นก็คือ โอกาสสุดท้าย เชิญค่ะ
ค่ะ หลายๆ คนเคยผิดพลาดนะคะ แล้วแล้วก็หลายๆ คนเคยได้รับโอกาสค่ะ ซึ่งถ้าไมค์ได้รับโอกาสค่ะ ไมค์จะทำมันให้ดีที่สุด เหมือนวันนี้ที่ไมค์มายืนอยู่บนเวที Miss Universe ขอนแก่น ไมค์จะทำมันให้ดีที่สุด ให้สุดความสามารถ ให้เหมือนว่าครั้งนี้คือโอกาสครั้งสุดท้ายของไมค์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
เชิญหมายเลขถัดมาได้เลยค่ะ
และสองที่คำถามที่เธอเลือกนะครับหมายเลขห้าครับ
Keyword ที่คุณได้รับนั่นก็คือ ศัลยกรรมค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะ ฟ้าเองเป็นคนหนึ่งค่ะที่ศัลยกรรมนะคะ คือผู้หญิงเราต้องมีความสวยความมั่นใจ การตกแต่งเพื่อความเสริมสวยงามเพิ่มขึ้นนะคะ เพื่อเพิ่มความมั่นใจตัวเอง เราต้องเริ่มจากการที่รักตัวเองก่อนนะคะ เพื่อที่จะให้คนอื่นมารักค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
เชิญค่ะ จะเลือกเป็นหมายเลขอะไรนั้น
หมายเลขเจ็ดครับผม
Keyword ที่คุณได้รับนั่นก็คือ การศึกษาเชิญค่ะ
ค่ะ การศึกษาสมัยนี้นะคะ ปอนปันคิดว่าต้องมีการพัฒนาขึ้นค่ะ บางคนคิดว่าการศึกษาอย่างที่ปอนเรียนนะคะ ปอนเรียนนาฏศิลป์อย่างนี้ ปอนต้องเผยแพร่วัฒนธรรมนะคะ โลกที่เปิดใหม่ ต้องให้เด็กๆมาศึกษาการเรียนรู้ ขอบคุณค่ะ
และก็ขอเชิญหมายเลขถัดมาได้เลยค่ะ
และสำหรับคำถามที่เธอเลือกครับ หมายเลขเก้า
Keyword ที่คุณได้รับนั่นก็คือ ความเท่าเทียมเชิญค่ะ
ค่ะ ความเท่าเทียมนะคะคือความเสมอภาคที่เราใช้อยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุข เคารพซึ่งกันและกัน และพลอยมองว่าพวกเรามีความเป็นมนุษย์ที่เท่าเทียมกัน ไม่ว่าจะเพศ ชนชั้น ฐานะ หรือศาสนาไหน ทุกคนมีความเท่าเทียมกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับสุดยอดจริงๆเรามาปิดท้ายกันที่หมายเลขสิบสี่ครับเชิญครับ และสำหรับคำถามที่เธอจะได้ครับนั่นคือหมายเลขหก
และท่านสุดท้าย
Keyword ของเธอนะครับคือ social bully
เชิญค่ะ
ค่ะสำหรับ Social Bully นะคะซึ่งทุกวันนี้ยุคสมัยเราเปลี่ยนไปมากนะคะซึ่งทุกคนนะคะซึ่งตัวเฟิร์นเองก็เคยถูกบูลลี่ค่ะเฟิร์นก็เลยอยากให้ทุกคนนะคะตระหนักว่าการที่เรานะคะการที่เราไปดูถูกคนอื่นหรือว่าไปตำหนิคนอื่นนะคะทำให้เขาด้อยความมั่นใจลงไปเฟิร์นอยากให้ทุกคนมองว่าเราควรให้กำลังใจหรือว่าชื่นชมคนอื่นนะคะจะทำให้รู้สึกว่ามีคุณค่าแล้วก็สามารถแล้วเราจะทำให้มีความมั่นใจแล้วสามารถทำให้เราก้าวไปแล้วก็ใช้ชีวิตให้ดีมากขึ้นค่ะขอบคุณค่ะ
ปรบมือดังๆให้กับทัศนคติทั้ง สิบ คน วันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ต้องบอกเลยว่าสุดยอดจริงๆครับสมราคาจักรวาล
ค่ะ